นิ่งแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ เพียงแค่เราปรับครับตามที่เห็นนะ ตัวนี้เป็นไฟหยดน้ำนะครับ ไฟหยดน้ำความยาวคือ 100 เมตร ตามที่เห็นครับ ผมพยายามที่จะแบบสลับกันไปสลับกันมานะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับหมุนไปหมุนมาขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะ จะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ มันก็จะรีๆสลับกันไป ตัวนี้เป็นการเก็บแสงแล้วเอามาใช้ให้มันปล่อยแสงในเวลากลางคืนนี่ อันนี้เป็น power station จริงๆ ตัวนี้จะใช้กับไฟที่เรียกว่าเป็นแบบ 220 โวลต์นะครับ แต่ว่าผมก็เอาเป็น power station ชุดเล็ก เราเก็บแสงในเวลากลางวันจากนั้นก็เอามาปล่อยให้มันเป็นแสงในเวลากลางคืนแบบนี้ ประหยัดค่าไฟนะ เห็นไหมครับ นี่เป็น power station ชุดเล็ก โอเคเลยนะ ตอบโจทย์กางแผงออกปุ๊บเนี่ย ก็จะเกิดการที่เก็บเอากระแสไฟฟ้านะครับ เก็บเอาพลังงานแสงครับ เป็นการเก็บเอาพลังงานแสงในเวลากลางวันนะครับ แล้วก็เอามาปล่อยให้มันทำงานในเวลากลางคืนนะครับหลวมหลวมเสียบปุ๊บ เห็นไหมอันนี้เป็น power station ประยุกต์ใช้เอาครับ ประยุกต์ใช้เอา ก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับนี่ปรับโหมดนะ อันนี้เป็นสายแบบ RGB ปรับเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ดูแสงดูแสง ปรับขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับแบบไหนนะ ตามที่เห็น โอเค ถ้าเกิดว่าต้องการไฟตกแต่งที่เรียกว่าเป็นแบบไฟแบบนี้ก็ลองไปหาใช้กันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ power station ด้วย